เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยนะครับผู้แทนคนดอนเมืองจากพรรคประชาชนผมขออนุญาตนะครับนำปัญหาความเดือดร้อนมาดังต่อไปนี้ครับท่านประธานช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ตลอดช่วงนี้จนถึงฤดูนะครับก็แน่นอนจะมีฝนตกลงมานะครับในปริมาณที่มากกว่าที่จะรับได้นะครับซึ่งไม่เพียงกี่ชั่วโมงเนี่ยครับดอนเมืองเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับที่มีน้ำท่วมเต็มไปหมดนะครับดังนั้นผมก็เลยได้ปรึกษาหารือเรื่องของแผนระบายน้ำครับขอฝากในการติดตามแก้ไขปัญหาดังต่อไปนี้ก็คือ1ครับขอสไลด์ครับก็คือเรื่องของเส้นเลือดฝอยนะครับทางน้ำที่เป็นเส้นเลือดฝอยต่างๆนะครับให้ช่วยกำจัดวัชพืชต่างๆนะครับอย่างคูในกิมสาย2นะครับก็เต็มไปด้วยวัชพืชนะครับช่วยเคลียร์ทางระบายน้ำเพราะว่าทำอย่างเต็มที่ก็ได้ประมาณ 200-300 เมตรต่อวันเท่านั้นนะครับรวมถึงนะครับประตูระบายน้ำที่จะเชื่อมไปยังคลองเปรมประชากรเองเนี่ยก็ตื้นเขินมากนะครับช่วงดังกล่าวเนี่ยมีการก่อสร้างนะครับของ การทำเขื่อนอยู่นะครับก็อยากให้ผู้รับเหมานะครับแล้วก็หน่วยงานเนี่ยช่วยกำกับด้วยไม่ให้มีเศษวัสดุตกลงไปนะครับนอกจากนี้ครับท่านประธานก็คือ บริเวณคลอง หน้าถนนวิภาวดีรังสิตนะครับซึ่งถนนในหมู่บ้านเนี่ยต่ำกว่าถนนวิภาวดีนะครับทำให้น้ำท่วมแล้วก็ทางเข้าออกแค่ทางเดียวนะครับอยากให้เร่งนะครับติดตั้งเครื่องระบายน้ำขนาดเล็กเพื่อสูบน้ำบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับต่อไปครับท่านประธานชุมชน พลอยไพรินนะครับชุมชนเสริมปรีดีแล้วก็ชุมชนตลาดกลางนะครับน้ำท่วมนะครับผมฝากไปยังสำนักระบายน้ำนะครับแล้วก็สำนักงานเขตนะครับมาดูเปิดทางระบายน้ำของโครงการบ้านมั่นคงนะครับ เปรมประชาสมบูรณ์ซึ่งก่อสร้างแล้วก็ขวางทางน้ำเอาไว้นอกจากนี้ครับท่านประธานผมขออนุญาตนะครับฝากไปถึงชลประทานนะครับ คลองเปรมประชากรบริเวณวัดรังสิตนะครับมี ผนังกั้นน้ำนะครับอยู่หนึ่งอันที่ไม่ได้ทุบออกนะครับหลังจากไม่ได้ใช้แล้วก็ฝากแก้ไขปัญหาด้วยขอบพระคุณครับ